สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 65 เนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP ก่อนอื่นก็มีคำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขแค่นั้นนะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 4 กับ 5 นะ 00 01 03 04 08 30 31 33 35 36 3ตัวก็ 0 3 3 0 3 5 3 5 4 แล้วก็ 6 4 5 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 3 5 5 3 4 5 5 4 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มันชอบสลับกันออกอยู่เลยเนาะ เฉพาะกิจก็มาพิเศษ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 1 ก็ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 3 ตัวก็ 1 5 8 1 4 5 7 4 8 7 5 1 3 5 1 เนาะ หรือจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะ 1 4 4 1 1 5 5 1 1 8 8 1 4 5 5 4 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 ตัวรองก็คือ 3 กับ 5 นะ 7 ก็ 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 มันจะมีเบิ้ลอยู่ในตัวนะคะ 9 1 9 3 9 5 9 7 เด้อ ตัวรองก็ 3 กับ 5 ก็จับหันเอานะ 9 3 3 9 9 5 5 9 3 7 7 3 3 5 5 3 7 5 5 7 เนาะ 3 ตัวก็ 9 7 1 3 9 5 9 5 7 1 7 3 5 7 1 1 3 9 ไม่มีเขียนเอาเด้อ ใส่ไปก่อน เผื่อมันลอยมา 193มันจะมาแนวเลขคี่เด้อปกติเนี่ย ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 แต่เราจับ 8 กับ 9 เด้อ 8 0 8 1 8 6 8 7 8 8 8 9 9 0 9 1 9 2 9 7 9 8 9 9 จับคู่ไขว้ก็ 8 1 1 8 8 2 2 8 8 9 9 8 1 9 9 1 9 2 2 9 เด้อ จับหันเอานะ 3 ตัวก็ 7 8 0 9 1 2 8 9 1 7 8 9 6 9 3 1 4 2 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้พิเศษกับ VIP เด้อ เฉพาะกิจกับปกติเด้อ ดูตามที่เราแต้มสีไว้นะ ไม่ใช่สลับขั้วอีกเหรอ เฉพาะกิจกับ VIP อีกเหมือนเดิม ปกติกับ VIP ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางเนาะ ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ก็จับ4ตัวนี้กับ4ตัวนี้4ตัวนี้4ตัวนี้มารวมกัน จับตั้งหลักอันไหนมันเหมือนกันก็จับตั้งไว้เนาะแล้วก็ซื้อจะได้ไม่เปลืองตังค์นะ โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ